เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของคลิปเรียวของใน IG กันเนาะนะครับเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้ปรากฏเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตัวนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-H แบบนี้เนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามกันได้แบบนี้แล้วผมเราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้ก็ได้กดเข้าไปกันได้นะผมกันในเว็บไซต์เนาะ พอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ในเว็บไซต์ก็ได้มีได้กดลงชื่อใช้งานกันสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครกันไปได้เลยผมเรากดสมัครกันไปเนาะ แล้วก็พอเราได้กดสมัครกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีแล้วกรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันกดสมัครไปเพียงเท่านี้ง่ายก็เลยเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าก็เผื่อใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้มากดลงชื่อเข้าใช้งานจากตรงด้านนี้กันไปได้เลยผมง่ายๆกันได้เนาะ ลงชื่อใช้งาน พอได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหน้าต่างแรกหัวใจอยู่ตรงนี้ให้กดกลับมา พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราหรือว่าลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะที่หน้าต่างแรกหัวใจก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าก็เผื่อใครแล้วผมได้ไม่มียอดเงินแล้วอยากจะเติมเงินก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้ด้วยคำว่าเติมเงินเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินหน้าต่างก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้เนาะ แล้วก็แถมยังมีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะกดเลือกเข้าไปเพื่อเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเผื่อใครสนใจอยากจะเข้ามาเติมเงินแล้วจะเข้ามาเลือกช่องทางในการเติมเงินอะไรยังไงตามที่เราสะดวกก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยต้องช่องทางในการเติมเงินเนาะ และเผื่อใครถ้าผมได้เข้ามาใช้ที่เข้ามาเติมเงินกันแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วเนาะให้กดกลับมาที่หน้าต่างเรื่องของเว็บไซต์กันได้เลยผมเรากดกลับมากันเนาะ พอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเรื่องเว็บไซต์เราทีนี้เรามาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกกันไปได้เลยผมที่แพลตฟอร์มของ IG กันเนาะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่นะครับผม หมวดหมู่ก็มีเป็นแบบนี้เมื่อกี้เราทำการกันไปการเพิ่มยอดวิวเรียว IG ก็อยู่ตรงนี้กดกันไป พอเลือกกันไปได้ที่หมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกบริการ มีเป็นแบบนี้เราก็เลือกกันไปได้เลยผมจะเลือกไปด้านแรกนี้เนาะกดกันไป พอเลือกกันไปได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ที่เราต้องการกันแล้วทีนี้ให้กดกลับมาผมที่คลิปเรียว IG ของเราที่เราต้องการเนาะผมจะเลือกเป็นคลิปนี้เลยแล้วกันนะผมคลิปแรกอันนี้เนาะกดคัดลอกลิงก์มา พอได้ลิงก์คลิปเรียว IG กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์กันไม่ได้แบบนี้ทีนี้ให้ใส่จำนวนการเพิ่มไปได้เลย แล้วพอได้ใส่ทั้งสองอย่างนี้แล้วผมทีนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะที่เราต้องการเนาะ พอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วคำสั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะและเผื่อใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงหลังจากการที่ได้สั่งซื้อกันไปก็ให้สามารถได้กดมาดูที่ตรงนี้กันได้ด้วยผมที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะ พอได้กดเข้ามาแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อในส่วนหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้ที่เราได้ทำการกันไปเนาะ ส่วนของผมที่ได้ทำการไปเมื่อกี้เขาก็มีการแจ้งบอกมาว่าเราดำเนินการแบบนี้ก็ได้รอกันไปก่อนเลยผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะแต่ว่าก็เผื่อใครนะครับผมสำหรับตอนนี้เนาะที่กำลังดูหมวดหมู่บริการกันอยู่แล้วเกิดสนใจมาดูหมวดหมู่บริการและการเสริมเพิ่มเติมหรือเข้ามารอออเดอร์กันอยู่แล้วอยากที่จะดูหมวดหมู่บริการและการเสริมเพิ่มเติมเนาะก็ให้สามารถกดเข้ามาที่ตรงนี้ได้ที่คำบริการเนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามาที่บริการในหน้าต่างบริการเขาได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมมีกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการดูหมวดหมู่บริการกันได้เนาะหรืออยากที่จะเข้ามาดูหมวดหมู่บริการมีการค่าเวลาเสริมเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาได้เหมือนกันแล้วผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะอ่ะแล้วก็เพื่อสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมและอยากที่จะดูแล้ว ไม่ใช่อยากที่จะดูแล้วผมได้เข้ามาใช้งานกันในส่วนตรงนี้กันแล้วหรือเข้ามาดูอะไรต่างๆในเว็บไซต์กันอยู่ในตอนนี้ แล้วกำลังใช้งานในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงผมในเว็บไซต์เนาะให้เราได้สามารถได้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้ผมหรือว่ากดตามผมมากันเนาะแล้วเขาจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ผมเราได้กดเข้าไปกันเนาะ อ่ะแล้วทีนี้นะผมหากว่าใครที่เกิดปัญหาเนาะทีนี้พอกดตามกันมาแล้วเราก็มาเลือกช่องทางในการที่เราสะดวกในการแจ้งปัญหานะผมตามนี้เนาะอ่ะพอเราได้กดเลือกแจ้งไปแล้วผมทีนี้เราก็ไปแจ้งปัญหาแอดมินนะผมพิจารณาง่ายๆก็ได้เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะก็สำหรับใครผมที่มีปัญหาหรือว่ายังไงในการใช้งานเนาะแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินก็เข้ามาตามนี้กันได้เลยอ่ะแล้วก็เผื่อใครผมได้เข้ามาใช้งานแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเลยแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันเนาะให้สามารถที่จะกดตามมาผมที่ตรงนี้กันได้ผมที่เขาแนะนำเพื่อนเนาะแล้วทีนี้เราก็มาคัดลอกที่อยู่ตรงนี้ผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรากันเนาะพอกดส่งไปเสร็จแล้วผมให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้กดเข้ามาในเว็บไซต์เราเพื่อมาทำการสมัครและทำการต่างๆในเว็บไซต์เนาะเพียงเท่านี้เราก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็เข้ามาตามนี้กันได้เลย อ่ะแล้วก็สำหรับใครผมในตอนนี้ที่กำลังดูผมอยู่แล้วทำการอะไรต่างๆเว็บไซต์ผ่านมือถือกันอยู่ในตอนนี้เว็บไซต์ KMM มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะเผื่อใครที่ดูผมอยู่ในตอนนี้แล้วอยากที่เกิดอยากจะใช้งานบนมือถือแบบง่ายๆหรืออยากจะใช้งานกันบ่อยๆก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ไว้บนมือถือของท่านได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะใครที่สนใจก็เข้ามาดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปติดตั้งไว้บนมือถือของท่านได้เลย อ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาเลยด้วยเดี๋ยวผมจะลองกลับมาผมที่ยอดวิวคลิปเรียว IG กันดีกว่าเนาะจะยังอยู่ที่38อยู่เดี๋ยวลองนี้หน้าจอกันดูเนาะ แล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวคลิปเรียว IG เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เหมือนได้เพิ่มขึ้นมาแล้วมีการแถมเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยนิดๆหน่อยๆด้วยนะผมแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วแถมขั้นตอนก็ยังง่ายแบบนี้ด้วยนะผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำการหรือจะเข้ามาทำตามเนาะก็ให้สามารถที่จะเข้ามาทำการกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะไปลิงก์เว็บไซต์มาให้ผมเผื่อใครที่สนใจให้กดตรงลิงก์เว็บไซต์ให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันได้เลยนะอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์หรือว่าเข้ามาทำการอะไรกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรว่ายังไงก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหาแอดมินตามที่ผมได้สอนหรือได้บอกกันไปได้ผมกันในเว็บไซต์เนาะในส่วนของการแก้ปัญหาเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วหรือว่าทำกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลยแล้วดูคลิปจนถึงตอนนี้เนาะหากว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือว่าใครที่ดูกันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรหรือว่าให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่เป็นไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ